สวัสดีครับ ผลปรากฏว่า สลากกินแบ่งรัฐบาล ข้างบนออก 646 นะครับ วันที่ 16 กันยา 68 ตามที่อาจารย์ได้ทำนายไว้ว่า หลัก 10 บน 600 งวดนะ ที่เด่น 80 80246 นะครับ ที่เรียงอยู่ในนู้นนะ แล้วก็หลักหน่วย 576 39 นะครับ แล้วก็แต้ม 10 หน่วย 91850 ปรากฏว่ามันไปอยู่ตัวที่ 5 จริงๆครับ ที่เรียง 600 งวดนะครับ 600 งวด และจับคู่ออกมาใน 25 ชุด ตัดด้วยแต้มมันก็เหลือ 14 ชุดนะครับ เหลือ 14 ชุดตามนี้ หวยออก 646 มีคู่ตรงอยู่ 1 นะครับ คือถูกตรงๆ 46 มีใครถูกบ้างไหมครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลงข้อมูลให้ดูต่อเลยนะ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่มีโชค ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ส่วนหลักร้อยนี่ เป็นตัวไหนเอ่ย หลักร้อยนี่ หลักร้อยก็ต้องมีทีนะ 6 เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะไปดูให้นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดู ที่ลงไว้ใน YouTube เนี่ยครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูข้อมูลได้นะ คลิกไปที่ช่องอาจารย์เนี่ยครับ แอดคารามายvariety เนี่ยครับ ช่องนี้แหละครับ แอดคารามายvariety นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ นี่คือ เลขที่ออกนะครับ 46 ออก 646 อาจารย์ตัดด้วยแต้มให้ทั้งหมด 14 ชุดนะ 14 ชุดนี่ตรงๆ นี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะ โอเคนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ข้อมูล งวดวันที่1 ตุลา 68ให้ดูกันต่อนะครับ ขอให้โชคดี มีเงินทอง สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ